ทันทีที่ผู้พิทักษ์ยอมรับพวกเขา ลำแสงสีทองจากแท่นหินก็ได้พุ่งขึ้นสู่เพดานโถงที่มืดมิด ก่อนจะแตกกระจายออกเป็นภาพโฮโลแกรมของแผนที่ดวงดาวที่ซับซ้อน มันไม่ใช่แค่แผนที่ แต่เป็นคลังความรู้โบราณที่หายสาบสูญไปจากหน้าประวัติศาสตร์ ทำเรื่องราวของดาราศาสตร์ เทคโนโลยี และปรัชญาที่ล้ำลึก เกินกว่าที่มนุษย์ยุคปัจจุบันจะจินตนาการได้ พวกเขากำลังได้เห็นความลับใต้สายกาลเวลาที่ถูกเก็บซ่อนไว้เพื่อรอคอยผู้ที่คู่ควรมาค้นพบ และวินาทีนี้จะเปลี่ยนแปลงความเข้าใจที่พวกเขามีต่อโลกไปตลอดกาล แสงสว่างบนแท่นหินก็ค่อยๆ ดับลง ผู้พิทักษ์แห่งรุ่งอรุณได้หันมามองพวกเขาเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่ร่างหินมีชีวิตของมันจะค่อยๆ สลายตัวกลับคืนสู่พื้นหินอย่างเงียบเชียบ